ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ต้องอาศัยปัจจัยต่างๆที่จำเป็นดังนี้ หนึ่ง อาหาร อาหารเป็นปัจจัยหนึ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ สอง น้ำ สาม อากาศ ปัจจัยที่หนึ่ง อาหาร อาหารคือสิ่งที่รับประทานแล้วก่อให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย นอกจากนี้ อาหารยังช่วยให้ระบบการทำงานของร่างกายเป็นไปอย่างปกติ นักเรียนจะต้องรู้จักเลือกรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งจะต้องมีครบทั้งห้าหมู่ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาหารหลักห้าหมู่ อาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่ง มีสารอาหารประเภทโปรตีน ได้แก่ ไข่ นม เนื้อสัตว์ และถั่วต่างๆสารอาหารประเภทโปรตีนช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่สอง สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว แป้ง เผือก มัน และน้ำตาลค่ะ สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตจะช่วยให้พลังงานแก่ร่างกาย ทำให้ร่างกายอบอุ่น และมีกำลังในการทำงานต่างๆ หมู่ที่สาม ผักชนิดต่างๆ มีสารอาหารประเภทแร่ธาตุ ช่วยในระบบขับถ่าย เสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ และต้านโรค หมู่ที่สี่ ผลไม้ชนิดต่างๆ มีสารอาหารประเภทวิตามิน วิตามินช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย ช่วยในระบบขับถ่าย เสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ และต้านโรค เหมือนกับหมู่ที่สามค่ะ หมู่ที่ห้า สารอาหารประเภทไขมัน ไขมันได้จากไขมันพืช และไขมันสัตว์ สารอาหารประเภทไขมัน ไขมันช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย ปัจจัยที่สอง น้ำ น้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของเซลล์ในร่างกาย ช่วยในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ซึ่งคนเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบในร่างกายถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เราควรดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมอย่างน้อยวันละ แปด แก้ว เพื่อให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกติ ปัจจัยที่สาม อากาศ อากาศใช้ในการหายใจเพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ การได้รับอากาศที่บริสุทธิ์จะช่วยให้ร่างกายสดชื่น สุขภาพกายและสุขภาพจิตแข็งแรง
กันบ้างครับทุกคน รู้หรือยังครับว่าการจะรักษาร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์นั้นต้องทำยังไง คนเรานั้นต้องอาศัยปัจจัยต่างๆในการดำรงชีวิตและเจริญเติบโตนะครับ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ เราจะขาดปัจจัยต่างๆเหล่านี้ไปไม่ได้ ได้แก่ อาหาร คนเราต้องการอาหารถึงจะดำรงชีวิตอยู่ได้ และเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตอย่างดี ก็ต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ จึงจะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน และหมั่นออกกำลังกายเพื่อให้มีร่างกายที่แข็งแรง น้ำเป็นสิ่งที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องการเพื่อดำรงชีวิต คนเราต้องดื่มน้ำอย่างน้อย หกถึงแปด แก้วต่อวัน อากาศ คนเราต้องการออกซิเจนในอากาศเพื่อหายใจและสร้างพลังงาน หากขาดอากาศเพียง สองถึงสาม นาที ก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ เมื่อเรารู้ว่าร่างกายของคนเรานั้นต้องการอะไรบ้างในการดำรงชีวิตและเจริญเติบโต เราก็สามารถกำหนดได้ว่าต้องกินอะไรและทำอย่างไร ถึงจะมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง น้องๆ ก็ลองทำเป็นบันทึกเพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ไม่